ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพการเงิน ก่อนย้ายเข้าภพแห่งการสื่อสารเจรจาและการเดินทาง ดาวการเงินอยู่ในภพแห่งการสื่อสารเจรจาและการเดินทาง ดาวประจำตัวและดาวการเงินสัมพันธ์กันดี มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งด้วย ดาวการงานอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งความรุ่งเรืองอยู่ในภพการงาน มีดาวโชคลาภและดาววินาศกุมลัคนา ชีวิตหวือหวา เดี๋ยวไปโน่นมานี่ สนุก การงานคึกคัก ได้เที่ยว ได้พักร้อน เรียกว่า work hard play hard การเงินได้มาใช้ไป แต่ใช้ไปเพื่อความสุข และมีให้ใช้เรื่อยๆ อาจได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ แต่ระวังใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงเกินไป อาจเจ็บป่วยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจง เฉพาะเรื่องราวของคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้จะเน้นที่การงานการเงินเป็นหลักนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวพฤษภลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าพฤษภ ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเก้า ดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพเรือนการเงิน ทำให้มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีหัวการค้าดีมาก ต่อจากนั้นย้ายก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทาง แล้วก็มากุมกันกับดาวการเงิน และดาวประจำตัวคุณและดาวการเงินเนี่ยก็เป็นดาวคู่มิตรกันด้วย ดาวการเงินคือดาวพระพุธ สถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งการเดินทางและการติดต่อสื่อสารการพบปะผู้คนการเข้าสังคมเนี่ยอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งเดือนเลย แถมยังมีดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งความมั่นคงในชีวิตการลงหลักปักฐานเนี่ยตามประกบดาวประจำตัวตลอดเลย ดังนั้นเนี่ยถือได้ว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวการเงินก็อยู่ในภพเรือนที่ดี แล้วก็มีดาวคู่สมพล มีดาวคู่มิตรดีๆเข้ามาสัมพันธ์ แถมยังมีดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งไปที่ดาวประจำตัว แล้วก็ดาวการเงินด้วย แล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความสว่างไสวดาวพระพุธเป็นดาวที่มาจากภพเรือนปุตตะคือความสนุกสนาน ดังนั้นชีวิตในช่วงเดือนนี้จะมีความคึกคัก มีความสนุกสนาน ซึ่งเป็นความสนุกสนานที่อาจจะเกิดจากการทำงาน และเกิดจากการไปเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าการเข้าสังคม หรือว่าได้มีงานสังสรรค์รื่นเริงเยอะแยะมากมาย เป็นช่วงชีวิตดีๆทีเดียวค่ะ ค่อนข้างจะคึกคักได้ไปโน่นมานี่ อีกจุดหนึ่งที่บ่งบอกว่าชีวิตคุณจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ มีการเดินทาง มีการออกไปพบปะผู้คนนะคะ ก็คือการที่มีดาวพฤหัสแล้วก็ดาวมฤตยูมากลุ่มกันและทับลัคนาคุณอยู่ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จ และเป็นดาวที่มาจากภพเรือนมรณะด้วย มรณะเนี่ยก็ต้องระมัดระวังสุขภาพ แต่ในอีกแง่หนึ่งมรณะเนี่ยคือการเดินทาง แล้วกลุ่มกันกับดาวมฤตยู ซึ่งก็โดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง เผลอๆได้เดินทางไกลไปต่างประเทศเลยทีนี้ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมจะมีดาวพระอังคารเข้ามาสถิตร่วมด้วย ซึ่งดาวพระอังคารจริงๆแล้วก็มาจากภพเรือนวินาศก็เสียหายเหมือนกันนะคะ คือดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวความรักนะคะ เป็นดาวหุ้นส่วนแล้วก็ดาววินาศนะ สำหรับเรื่องของความรักเนี่ยเดี๋ยวเรามีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก แต่ในเรื่องของการงานเนี่ยเราก็ต้องดูในแง่ของหุ้นส่วนแล้วก็คำว่าวินาศนะคะ หุ้นส่วนเนี่ยก็คือคุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีคนมาชวนไปร่วมงาน หรือใครก็ตามที่ทำงานกับหุ้นส่วนอยู่แล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปติดต่อเจรจาสื่อสารการงานร่วมกันกับหุ้นส่วนของคุณก็ดูว่าดี แต่คำว่าวินาศก็มีจุดที่ต้องระมัดระวัง พอดาววินาศมาเจอกันกับดาวมรณะ แล้วกลุ่มลัคนาคุณเนี่ยบางทีชีวิตมันคึกคักจนเกินไป จนอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ บางทีไม่ได้พักผ่อนเลย บางทีก็อาจจะไปทำงานด้วย แล้วมีวันหยุดแทนที่วันหยุดจะได้พักวันหยุดก็ออกไปท่องเที่ยวด้วย ไม่ได้มีวันไหนที่อยู่บ้านแบบเต็มๆวันเลย สุดท้ายแล้วอาจจะเจ็บป่วยได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะการไปท่องเที่ยวพักผ่อนของคุณเนี่ยคือบางทีไปแล้วต้องมีวันว่างๆเพื่อให้คุณได้พักจริงๆ ไม่ใช่ไปแล้วก็ไปกิจกรรมทั้งวันกลับมาไม่ได้มีวันพักก็ต้องไปทำงานต่อ อันนี้อาจจะเจ็บป่วยได้นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะถามว่ายุ่งยากยุ่งเหยิงไหมไม่หรอก เพราะว่าดาวการงานของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความสำเร็จ แถมดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ในภพเรือนการงานอีก แต่การงานเต็มไม้เต็มมือนะคะ เนื่องจากว่าดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือดาวพระเสาร์ ดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้คุณทำงานอะไรที่มันหลวมๆหรอกงานแน่นนะคะ จากดาวพระเสาร์เนี่ย แต่ก็เป็นงานแน่นที่มันไม่ได้ยากอะไร คุณมีความสามารถมากพอที่จะทำมันได้ แล้วก็ทำมันสำเร็จดีด้วย เพราะว่าดาวการงานไม่ได้โดนดาวเสียอะไรทำร้ายเลย เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่สนุกคึกคัก แล้วก็มีโอกาสที่จะใช้เงินเยอะใช้เงินเก่ง เพราะว่าดาวประจำตัวกุมกันกับดาวการเงิน แล้วมาเจอกันกับดาวของความสนุกสนาน แล้วก็อะไรใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยอาจจะใช้เงินไปกับ การหาความสุขนะคะ ไปท่องเที่ยวเดินทาง หรืออาจจะใช้เงินไปกับการหาซื้ออะไรใหม่ๆ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น แต่เป็นเรื่องที่ซื้อแล้วคุณมีความสุขก็ได้ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลหรอก เพราะว่าดาวการเงินอยู่ตรงนี้เป็นภพเรือนที่ดี ยังไงคุณก็ยังมีเงินให้ใช้ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นการหมุนเงินได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป แต่ก็หมุนเงินได้คล่องตัวดีนะคะ อาจจะแค่เดือนนี้ไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะ ทางด้านคนรอบข้างนะคะ ผู้ใหญ่เอื้อเอ็นดูดีมากนะ ดาวพฤหัสทับตัวเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเมตตาคุณอยู่แล้ว แถมดาวผู้ใหญ่ดาวสุภะก็อยู่ในภพเรือนการงานด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีการงานที่มั่นคงมากๆ มีผู้ใหญ่หนุนหลัง มีลูกค้าสนับสนุน ส่วนเพื่อนร่วมงานก็ดีค่ะ ดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนของเพื่อนด้วย ดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสทีเดียวที่คุณจะได้พบปะผู้คนมากมาย สังคมเพื่อนฝูงชวนคุณไปโน่นไปนี่มานั่น นั่นแหละที่เป็นโอกาสที่คุณได้เที่ยวได้พักผ่อนได้พักร้อน แต่บางทีพักก็ไม่ได้พักนะ พักก็ไปทำกิจกรรมเยอะ เพราะเพื่อนชวนก็อดไม่ได้ที่จะไปนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยตามที่เตือนไปนะคะ แต่เพื่อนไม่มีปัญหาค่ะ ก็สนุกกันดี ลูกน้องก็เช่นเดียวกัน ดาวลูกน้องก็อยู่ในจุดที่ดี ดังนั้นลูกน้องก็ทำงานได้ดี ลูกน้องก็ประสานงานกับคุณได้ดี เชื่อฟังคุณดี ไม่ดื้อไม่ปีนเกลียวค่ะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่งานคึกคัก ได้เที่ยวได้พักผ่อนนะคะ แต่บางครั้งคุณอาจจะต้องระมัดระวังสุขภาพที่เกิดจากการที่มันคึกคักเกินไปหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่การงานที่พุ่งเข้าหาแบบเป็นลำดับขั้นตอน หรือมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าไม่ได้เป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่มันเขย่งก้าวกระโดดนะคะ ก็เลื่อนไปตามขั้นนะ ก็คืออีกสักหนึ่ง step จากที่คุณอยู่ แต่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าจังหวะชีวิตพื้นดวงในช่วงนี้เนี่ยเหมาะสมกับการที่ดวงเปิดในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม บางคนก็ดวงเปิดเลย บางคนอาจจะยังต้องรอคอยอีกหน่อย แต่ถ้าแม้ว่าคุณไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขยายกิจการในช่วงเดือนนี้ เดือนนี้ชีวิตการงานของคุณเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้มันก้าวหน้าขึ้น มันมองเห็นความสำเร็จที่ใกล้เข้ามามากขึ้น มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวเดินทางจากการทำงานด้วย มีโอกาสที่ได้ออกไปพบปะผู้คนมากมาย แล้วการพบเจอผู้คนเนี่ยผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเอื้อเอ็นดูคุณ แล้วก็อยากจะสนับสนุนคุณในเรื่องของหน้าที่การงาน อันนี้ดีมาก แถมไพ่ใบนี้นี่ยังเกี่ยวกับออนไลน์ด้วย และคุณมีดาวที่เกี่ยวกับออนไลน์มากลุ่มลัคนา ดังนั้นทำอะไรที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ก็จะยิ่งโดดเด่นมาก พ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดขายของเนี่ยพยายามขยันไลฟ์สดเข้าไว้ ก็มีโอกาสที่จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมเมอร์ใช้เทคโนโลยี หรือว่านวัตกรรมอะไรตลอดในการทำงานนะคะ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆในการทำงานเสมอๆ ใช้พวกแอปพลิเคชันสื่อโซเชียลออนไลน์มาช่วยในการทำงานเสมอๆ จะยิ่งทำให้การงานโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของการได้ท่องเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยนะคะแต่ในเรื่องของการเงินนี่สิได้ไพ่ของการหมุนเงินนั่นแปลว่าชีวิตช่วงนี้มันคึกคักนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคึกคักจากการทำงานบางทีก็คึกคักจากการที่คุณได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนพักร้อนด้วยก็อาจจะต้องใช้เงินตรงจุดนั้นนะคะแต่ก็เป็นการใช้เงินที่โฟลว์แล้วก็มีความสุขดีเพราะว่าไพ่ที่มาประกบไพ่การเงินเนี่ยเป็นไพ่ใหญ่เป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะคือไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะรุ่งเรืองทางด้านการเงินด้วยแล้วไพ่ในตำแหน่งโชคลาภยังได้ไพ่ใหญ่แบบไพ่ Emperor อีกนั่นแปลว่าคุณก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือทางด้านการเงินซึ่งโชคลาภของคุณเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของผู้ใหญ่จัดสรรมาให้ก็คือคุณอาจจะอยากไปท่องเที่ยวพักผ่อนแล้วอุ๊ยคิดแล้วเงินมันอาจจะไม่พอก็อาจจะมีผู้ใหญ่ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้หยิบยืมเงินหรือบางทีก็ให้ไปเลยหรือว่าอาจจะพาคุณไปเที่ยวฟรีไปเลยกินฟรีไปเลยก็ได้หรือโชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเดินทางด้วยแล้วก็ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยทับตัวคุณอยู่ซึ่งดาวโชคลาภเนี่ยก็กุมกันกับดาวแห่งการเดินทางดังนั้นในการเดินทางก็มีโอกาสทีเดียวแถมดาวโชคลาภกุมกันกับดาวที่เกี่ยวกับพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ไพ่การงานของคุณก็มีไพ่สื่อโซเชียลออนไลน์เข้ามาด้วยดังนั้นก็อาจจะมีโชคลาภที่ผ่านจากพวกสื่อโซเชียลออนไลน์หรือเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางออนไลน์ก็มีโอกาสจะถูกรางวัลใหญ่ได้เหมือนกันแถมคุณมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งดาวประจำตัวของคุณและเล็งดาวการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดังนั้นโชคลาภที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะแต่ถ้าดูจากไพ่เนี่ยไพ่บอกว่าโชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากการต่างประเทศและการเดินทางและผู้ใหญ่ค่ะ ทีนี้ไพ่จบไพ่สรุปดันเป็นไพ่ที่เสียน่าเสียดายมากไพ่ดำเนินมาดีหมดเลยแต่ไพ่ที่ดำเนินมาดีเนี่ยมันก็มีความเหนื่อยของมันอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย Emperor นี่ก็มีความเหนื่อยเหมือนกันนะดังนั้นพอมาจบตรงนี้แล้วไปดูที่ดวงดาวเนี่ยคุณมีดาวมรณะทับคุณอยู่นะดังนั้นเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้ต้องดูแลอย่างดีแถมไม่ใช่มีดาวมรณะดวงเดียวมีดาววินาศเข้ามาร่วมสมทบในช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยบางทีใช้ชีวิตคึกคักจนเกินไปนะคะไม่ได้พักผ่อนนะมีเกณฑ์ที่จะเป็นไมเกรนมีเกณฑ์ที่จะปวดหัวมีเกณฑ์ที่จะมีสุขภาพอะไรบางอย่างที่เป็นโรคประจำตัวของคุณกำเริบได้ที่เกิดจากการพักผ่อนน้อยจุดนี้ต้องระมัดระวังค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ